ขับธรรมดานะ
ค่ะ
ปล่อยเลย ถอยได้พี่มอไซค์ยังไม่ถึง จะมองมอไซค์ ขับธรรมดาก่อน ดูว่ามันไวไปช้าไปเดี๋ยวแก้ได้ ไวขึ้นไหมรู้สึกไหม
นี่ก็ถ้าพูดถึงมันจะเป็นรอบธรรมดา
อ๋อเพราะว่าพี่เคยใส่คันเร่ง
ใช่เคยใส่คันเร่ง
พอถอดออกมันก็เลยต้องช้าลงแต่เนี้ยเรา remap เข้าไปมันก็เลยจะรู้สึกว่าอาจจะช้ากว่าเดิมนิดนึงหรือใกล้เคียงเดิมที่มา
ใช่มันช้าลง เขาใกล้เคียงกับที่ใส่คันเร่งไฟฟ้าอยู่
ใช่ใช่เพราะว่าลืมไปว่า เมื่อก่อนมีแล้วผมเพิ่งถอดออกไง
จ้า
มันก็เลยต้องแย่ลงแต่นี้พอเรา remap เข้าไปก็เหมือนจะชดเชยกันตรงนั้นไปอะไรแบบนี้
จ้า
เดี๋ยวตรงตรงนะตรงใช่แต่ว่าดูดีๆนะรถไม่มีซ้ายขวานะ
เอาตรงไปใช่ไหม
ไม่มีไฟแดงนะพูดผิด
อืม
อุ้ยมอไซค์ชนเข้าบุกแก้มเลยไหนปะ ไปได้เลยพี่ ถ้าหลังออกตัวไปแล้วน่าจะไวขึ้น
ไวอยู่
แต่พี่เปลี่ยนเกียร์ไวไปนะ
อ๋อ
พี่เป็นคนใช้คันเร่งใช้เกียร์ เปลือง ลองเป็นเกียร์สองดูพี่ ผมบอกวิธีให้เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็สัก2,000กว่ารอบ
จ้า
ลองไป ตอนนี้ประมาณกี่รอบ
ตอนนี้ยังไม่
สัก2,400แล้วเปลี่ยนเกียร์
2,400
เบาขึ้นใช่ไหม2,000กว่าค่อยเปลี่ยนเกียร์นะอย่าเปลี่ยนเร็วเพราะปกติพี่เปลี่ยนเร็ว
จ้า
ขับไปธรรมดาของเราไม่ต้องเก่งขับไปเลย แต่คันเร่งเพิ่มไปเลย แล้วปกติได้ซัดบ้างไหม
ฮะ
ได้ซัดแบบเต็มๆบ้างไหม
ยังเลย
ไม่เคยซัดเลยเหรอ
ยัง
ไหนลองเข้าเกียร์สามลองเหยียบคันเร่งสุดได้ไหมกล้าเหยียบไหมเนี่ย
คันเร่งสูงสุดเลย
ใช่ ไป ไม่ <laughs> เก่งๆนะเนี่ยระวังโค้งเลย พี่ไม่เหยียบอ่ะ
ไปทางไหนตรงใช่ไหม
เวลา ตรงๆเวลาลองรถต้องเหยียบนะ ไม่งั้นเราไม่รู้นะ
จ้า
ลองเหยียบเหยียบสุดเลยตรงนี้โค้งน้อยเหยียบได้ สุดเลย ก็ไม่สุดอยู่ดีแหละ เปลี่ยนเกียร์ ลูกปืนล้อหน้าดังมั้งเนี่ย เช็คช่วงล่างด้วยนะ เช็คช่วงล่างด้วย เบาขึ้นไหมรถวิ่งดีขึ้นไหม
วิ่งดีขึ้นค่ะ
แต่พี่ไม่ค่อยกล้าเหยียบเลยเกรง
<laughs> ไม่กลัวรถมันออกมาไม่ใช่เหรอ
มีหิน
แต่ถ้าแบบถนนโล่งๆเราก็กล้าเหยียบ
อ๋อ
จ้า
น่าจะดีขึ้นนะ
จ้าดีขึ้น อย่างคลัตช์มันแข็งอะพี่มันเกี่ยวกับอะไร
เดี๋ยวจอดซ้ายมือเดี๋ยวผมขอลองเหยียบคลัตช์ดูก่อน บางทีคลัตช์เดิมใกล้จะหมดมันก็จะแข็ง
อ๋อ
จอดตรงนี้พี่